สวัสดีครับเจอกันที่หน้าน้ำอีกหนึ่งครั้งครับ
<laughs>
ออกอากาศอีกแล้ว
ครับ กินไปด้วยคุยไปด้วย
ออกอากาศยูทูบทีนี้กูหนักกว่าเก่าอีกเออเฟซไม่เท่าไหร่นี่
<laughs>
ยูทูบอีก ลกชัดๆ
เช้านี้เราอยู่ที่นี่นะครับ นี่ น่านน้ำ แล้วก็นี่ครับแผนที่
มึงยังเปิดยิมอยู่ไหม
ครับก็ทริปนี้เรามา สังสรรค์ในกลุ่ม พวกเราเรียน
โปรโมทบ้างแล้วที่ก้มที่ถ่ายไปลงเร็วๆตาม
ประถมศึกษาด้วยกัน ที่
แยกตามมุม
โรงเรียนเทศบาลสองสหกรณ์สมทบ
ทำเอาพวกเราหุ่นกล้ามใหญ่ๆบึกๆแล้วก็
เมื่อตั้งแต่ปี หนึ่งหกที่เรา
ตัดรูปหัวไปแปะไว้อืมมีกล้ามมีซิกแพค
จาก ตอนนี้ก็ ทั้ง
ใช่ไหม
ศิษย์เก่าทั้งครอบครัว นะครับก็ก็มากันประมาณยี่สิบกว่าท่าน
คนในวัยนี้มันยังต้องการออกกำลังกายอยู่เลย
นะครับ ก็มากัน รู้สึกจะเจ็ดครั้งแล้วนะครับที่ที่น่านน้ำ เพราะว่า อาคมซึ่งเป็นเจ้าของน่านน้ำนี่ก็เป็นศิษย์เก่าทสองเราก็มาเยี่ยมเยียนกันนะครับเราก็
นี่แหละของว่างดีที่สุด
ดูแลกันนะครับ
ปิดท้ายรายการ
เป็น ทัวร์น่านน้ำเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักอะไรต่างๆอยู่อยู่ใจเมืองปากช่อง นะครับไปมาสะดวกมาก นะครับ รองรับ ลูกค้า ต่างๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสัมมนากลุ่มพักผ่อนท่องเที่ยวอะไรต่างๆพร้อมอาหารอะไรต่างๆได้หมดนะครับ ก็ เข้ามาที่ เว็บเว็บน่านน้ำนะครับ ดอท คอม
ประตูเหรอ
หลังจากเมื่อคืนนี้เรา
เออใช่ใช่ใช่
พบปะพูดคุยกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
เรียกมาเรียกมา เดี๋ยวเรียกมา
<laughs> นะครับ แต่เช้าก็ตื่นเช้ากันอีกนะครับ
จะได้ไปสันเขื่อน นะจะได้ไปสันเขื่อน
สมกับเป็นสว <laughs> นอนดึกตื่นเช้านะครับ
จะไปไหนต่อกันเนี่ย ป่าเอ้ย
<laughs> แล้วต่อจากนี้เราเราคุยกันว่า จะไปไปที่ไหนนะ
สันเขื่อน
สันสันเขื่อน <laughs> สันเขื่อน
เดี๋ยวจะให้
กองกองไป
ไปดูไปดู
สันเขื่อนกองไป
นี่ก็จะแวะไปกัน จะลงไปดู ก็ไม่ได้เข้าไปนานละเสาร์อาทิตย์ก็เปิดแล้ว แต่ว่าขับรถเขาไปวนตรงที่ไอ้ตึกนั่น
ปากช่องนี่ก็
น่าจะให้เดิน
ที่ ที่เที่ยวที่พักผ่อนเยอะนะครับ
อ๋อ อันนี้มนต์หลวงพี่กาโตะมาก่อนนะ จะได้เดินทางไม่ใช่ไหม
<laughs> ลำตะคอง ลำตะคองยามเช้าครับ อันนี้บนสะพานข้ามไป เรือ
เอาหน้ากากออกด้วย
บรรยากาศ
มามันหันหน้าไปทางนู้นแล้วหันตูดขึ้นบนเลย